รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีสาวกนักบาคาร่านักคาสิโนออนไลน์ทุกคนด้วยนะครับวันนี้เนี่ยอยู่กันที่เซ็กซี่บาคาร่ากับ เอ อี คาสิโนนะจ๊ะวันนี้นะครับผมบอกเลยว่าผมจะมาสอนสูตรแทงบาคาร่าวิถีเซียนนะครับเล่นกันยังไงนะฮะเล่นแบบเซียนเขาเล่นกันยังไงเล่นกันแบบไหนนะครับคนที่เล่นบาคาร่าแล้วยังเสียมือใหม่นักบาคาร่านะครับเล่นไม่เป็นเดี๋ยวมาดูกันนะครับวันนี้นะครับอยู่กันที่โต๊ะหมายเลขสามนะครับอยู่กันที่โต๊ะหมายเลขสามนะครับพี่น้องวันนี้นะฮะบอกเลยนะฮะบอกเลยว่าเอาง่ายๆวันนี้เนี่ยผมมาเล่นนะฮะบอกเลยว่าใช้ feel เล่นแล้วก็ใช้ความรู้สึกนะฮะเล่นแน่นอนนะครับพี่น้องเดี๋ยววันนี้นะฮะ แต่นะฮะในการเล่นแต่ละครั้งของผมเนี่ยนะครับผมก็ต้องเน้นนะครับในการอ่านเค้าไพ่นะครับการดูหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับไม่ใช่ว่าสักแต่ว่าเล่นไปวันๆนะฮะแทงไปเรื่อยๆนะครับไม้แรกเปิดมาเช็คไพ่สวยงามนะครับสามเค้าไพ่แม่งบอกน้ำเงินนะครับเปิดมาสวยงามนะครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะบอกให้นะฮะว่าการอ่านเค้าไพ่ในสไตล์ผมเนี่ยนะครับอย่างแบบเค้าไพ่แม่งมั่วๆเนี่ยนะครับแม่งเล่นยังไงนะครับเล่นแบบไหนให้ได้เงินนะครับไม้นี้นะครับผมลงกันไปที่หน้า player นะครับพี่น้องลงกันไปที่หน้า player กันต่อนะครับเพราะว่าสามเค้าไพ่แม่งบอก player ใช่ไหมฮะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามันจะเป็นสองตัดหนึ่งไหมนะครับพี่น้องเค้าไพ่แบบนี้บอกเลยนะครับผมอาศัยดูเค้าไพ่ต้นหน้าต้นแบบนะครับเค้าไพ่ด้านหน้านั่นแหละนะครับเรียกง่ายๆนะครับเค้าไพ่หลักด้านหน้านะครับมาแบบไหนเล่นแบบนั้นนะครับสังเกตดูนะครับเปิดมาแปดแบบนี้โอ้โหแม่งเอ้ยสามเข้านะครับพี่น้องหมวย ไม้นี้แม่งแม่งไม่มาสองตัดนะครับแม่งออกแดงนะครับฝั่งฝั่งบังฝั่ง banker นะครับพี่น้อง น้ำเงินน้ำเงินน้ำเงินใช่ไหมฮะแม่งออก banker นะครับตรงที่ผมชี้ไว้นะครับ ไม้นี้นะครับ แดงน้ำเงินน้ำเงินนะครับ ลงน้ำเงินไปพี่น้อง เล่นยังไงนะครับดูเค้าไพ่หลักอ่าดูเค้าไพ่รองนะครับเค้าไพ่ทึบเค้าไพ่โป่งเค้าไพ่ไม่ขีดเค้าไพ่สามเกลอเนี่ยนะครับไอ้ตรงส่วนด้านล่างเนี่ยเค้าไพ่รองเนี่ยนะครับ มันบอกน้ำเงินน้ำเงินสองแดงหนึ่งใช่ไหมฮะไม้นี้ผมแทงน้ำเงินไปนะครับ หกแต้มแบบนี้นะครับได้แดกไหม เรียบร้อยนะฮะเรียบร้อยนะครับนะ ทบคืนมานะจ๊ะสวยงามนะครับสามเค้าไพ่แม่งบอกน้ำเงินนะครับเราเล่นน้ำเงินไปนะครับอันนี้วิธีการอ่านเค้าไพ่นะครับแบบสไตล์ผมนะครับผมมั่นใจว่าเซียนนักบาคาร่าหลายๆคนนะครับแม่งก็เล่นกันแบบนี้แหละนะครับแม่งใช้จิตวิญญาณเล่นนะครับพี่น้องนอกจากใช้จิตวิญญาณเล่นแล้วนะฮะคุณก็ต้องอ่านเค้าไพ่ให้เป็นนะครับอ่านกราฟบาคาร่าให้ได้นะครับ ดูห้องให้เป็นด้วยนะครับพี่น้องอย่างห้องแบบนี้นะครับเค้าไพ่แม่งขึ้นแบบนี้คืออะไรนะครับขึ้นกด เขาเรียกว่าอะไรกดเยี่ยมอะนะฮะแบบเนี้ยแม่งไฮไลท์ไว้ใช่ไหมฮะหรือว่า roadmap หรืออะไรก็ช่างแม่งหรือบางคนเรียกพี่เข้มนะครับ บางคนแม่งคิดว่าน่าจะเป็นปิงปองนะฮะผมก็คิดหนึ่งในนั้นนะครับ แต่ความมั่นใจไม้นี้ผมบอกเลยนะฮะเห็นไหมฮะความมั่นใจไม้นี้ผมบอกเลยนะเมื่อกี้ที่ผมเล่นไปเนี่ย ความมั่นใจผมแม่งไม่เกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับบอกตรงนี้เลยนะนะครับคือแม่งไม่เกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะในช่วงเขาไพ่ต้นคือต้นๆเนี่ยนะครับมันไม่ได้ออกปิงปองอ่ะเออนะครับคือช่วงนี้ต้องบอกเลยว่าเค้าไพ่บาคาร่าแม่งมั่วยิ่งเป็นเซ็กซี่บาคาร่านะบอกเลยว่าแม่งแบบช่วงนี้แม่งเอานะครับสังเกตดูดีๆนะฮะมันจะมีช่วงเอากับช่วงปล่อยนะครับช่วงไหนแม่งเอานะฮะคุณแทงอะไรไปคุณก็แทงไม่ถูกหรอกนะครับแทงอะไรไปก็โดนโดนตลอดอะพูดง่ายๆนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับนอกจากการเล่นที่ดีแล้วนะฮะคุณควรมีสติเยอะๆด้วยนะครับ เปิดมาแบบนี้สวยงามนะครับพี่น้องนะฮะ ตัดขึ้นแดงไปนะครับเจ้ามือนะฮะบล็อกแปดไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับพี่น้องคือเราต้องมีสติทุกครั้งเลยนะในการเล่นเนี่ยยิ่งเค้าไพ่แบบนี้แม่งเอาเอาตรงๆนะเราไม่รู้เลยนะครับว่าไพ่แม่งจะออกอะไรต่อนะครับอย่างผมเช็คไพ่ตลอดอะนะครับไม้ไหนผมไม่มั่นใจผมแบบ ลดเงินอะเออลดเงินเดิมพันลงมานะครับคือความมั่นใจนะครับแม่งไม่เกินหกสิบผมจะลดเงินเดิมพันแล้วก็เอาง่ายๆต้องใจเย็นๆด้วยนะครับอย่างไม้นี้เนี่ยผมลดมานะครับ ขอบมาแบบนี้พี่น้อง เรียบร้อยนะสวยอยู่นะเรียบร้อยนะครับสวยงามนะครับสามเค้าไพ่มันบอกน้ำเงินทั้งสามนะครับสังเกตดูดีๆนะครับอย่าไปดูเปอร์เซ็นต์นะฮะเห็นไหมครับเปอร์เซ็นต์แม่งบอกแดงนะฮะสุดโต่งเลยนะครับพี่น้อง ที่ไหนได้ออกน้ำเงินนะครับออก player นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเปอร์เซ็นต์ด้านบนนะฮะตรงที่เป็นเวลานับถอยหลังอย่าไปดูนะครับผมนะครับบางคลิปผมปิดไว้เนี่ยผมไม่อยากให้ทุกท่านได้ดูนะครับบางทีคนไปดูแล้วก็มาเข้าใจผิดนะคือจริงๆเนี่ย เชื่อผมนะครับเล่นบาคาร่าใช้จิตวิญญาณเล่นนะครับใช้ทักษะที่คุณมีที่คุณเล่นเนี่ยนะครับ บาคาร่าแม่งก็เหมือนไพ่ป๊อกเด้งทั่วไปที่เล่นตามเอาง่ายๆที่เราเล่นกันนะฮะ ไม้นี้เราโดนกินอีกแล้วนะครับเนี่ยเห็นไหมฮะอยู่ดีๆแม่งขึ้นมาเป็นสองตัดหนึ่งนะครับพี่น้องคือตลกมากนะฮะในช่วงแรกมันก็คือตัดนั่นแหละแต่ว่ามันจริงๆมันควรที่จะตัดตั้งแต่ต้นแล้วใช่ไหมฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ให้เราสังเกตนะครับอย่างตอนนี้เนี่ยนะครับสามเค้าไพ่ นะครับสามเค้าไพ่มันบอกน้ำเงินใช่ไหมพี่น้อง สามเค้าไพ่มันบอกน้ำเงินใช่ไหมแต่ไม้นี้ผมเลือกลงแดงนะครับสามเค้าไพ่มันบอกน้ำเงินนะครับสองในสามมันบอกน้ำเงินนะฮะแต่ไม้นี้ผมลงแดงนะครับไม้ไหนนะครับเราสวนได้เราสวนเลยนะครับ จริงๆแล้วอ่ะเอาจริงทุกวันนี้แม่งเล่นบาคาร่านะฮะเหมือนเสี่ยงโชคนะครับพี่น้อง เสี่ยงโชคแล้วเนี่ยก็ต้องมาลุ้นด้วยนะครับโอ้โหเห็นไหมฮะแม่งถ้าเราเชื่อสามเขาไพ่นะครับเราได้กินแล้วนะนะครับถึงบอกว่าทุกวันนี้เนี่ยแม่งมั่วไปหมดนะครับบาคาร่าออนไลน์เนี่ยนะครับยิ่งเซ็กซี่บาคาร่าทุกวันนี้แม่ง กินบ่อยนะฮะแล้วก็ปรับปรุงบ่อยด้วยนะฮะแม่ง maintenance ระบบแบบค่อนข้างที่จะเยอะ นะครับ คือเอาง่ายเราสามารถที่จะเอาชนะมันได้นะครับสามารถที่จะโกยได้นะครับแต่ที่สำคัญคือคุณก็ต้องเล่นแบบมีสติคุณก็ต้องตั้งเป้าหมายไว้นะครับว่าคุณเนี่ยอยากได้เท่าไหร่นะฮะวันนี้คุณอยากได้เท่าไหร่เวลาได้คุณก็หยุดคุณก็เลิกนะครับ เปิดมานะครับมันสามแต้มนะครับพี่น้อง มันสามแต้ม หนึ่งแม่งเข้ามาสี่แต้มเราเยอะๆนะโอ้โห ดู แม่งยังไม่ได้กินอ่ะพี่น้องนะครับ จะเป็นสามตัดก็ไม่ได้นะครับจะเป็นสองตัดก็ไม่ใช่นะครับขึ้นแบบนี้คืออะไรนะฮะมังกรหรือเปล่าพี่น้องนะครับ อย่าไปดูนะครับอย่าไปเล่นมังกรนะฮะ เดี๋ยวผมจะบอกเพราะอะไรนะครับ สังเกตนะครับพี่น้องสังเกตไม้นี้ดีๆนะฮะ ไม้นี้เนี่ยทำไมผมถึงไม่เลือกตามมังกรนะครับทั้งๆที่มันขึ้นสัญลักษณ์ นะครับ สัญลักษณ์ให้ตามต่อนะครับหรือว่าพี่เข้มเนี่ยนะครับ คือเห็นไหมฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเดี๋ยวผมจะบอก มันเปิดมาเจ็ดแบบนี้เหลือสามปะสี่ปะเราสี่แต้มสามแต้มปะ อ่ะเห็นไหมฮะเห็นไหมครับ ฟังนะครับทุกคนทุกคนนะฮะสังเกตตรงเมาส์ชี้นะครับในช่วงแรกเนี่ยนะฮะน้ำเงินมาสี่เม็ดนะครับแล้วก็แถวนี้น้ำเงินมาอีกสี่เม็ดสามเขาไพ่นะครับ คงบอกแดงใช่ไหมฮะไม้นี้เนี่ยนะครับผมลงน้ำเงินต่อนะครับขอลองเชิงกันไปก่อนนะครับว่านะครับมันจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนนะครับถ้ามันไม่เปลี่ยนนะครับพี่น้องถ้าไพ่ไม่เปลี่ยน สันนิษฐานได้เลยนะครับว่ามันมาตามแบบด้านหน้าแน่เห็นไหมฮะแดงมาสามตามแบบด้านหน้าแน่นะครับไม้นี้ผมลองเชิงไปก่อนนะครับพี่น้อง เราดักเสมอไว้ด้วยนะฮะเผื่อได้แปดเท่านะครับพี่น้อง โอ้โห อ่ะเห็นไหมครับ แม่งออกแดงจริงๆนะครับพี่น้องตามที่ผมบอกนะฮะเมื่อกี้เนี่ยผมลงน้ำเงินใช่ไหมครับแต่ว่าตรงที่ผมชี้นะครับว่ายังไงมันขึ้นแดงแน่นอนแล้วมันก็ออกแดงจริงๆนะครับถ้าสังเกตนะครับตอนนี้ขึ้นไฮไลท์ตามรูปแบบเขาไพ่หน้าไม้นี้เนี่ยนะครับมั่นใจนะครับแดงแน่นอนนะฮะไม้นี้แดงแน่นอนนะครับฝั่งเจ้ามือแน่นอนนะครับไม้นี้เดี๋ยวเราดูนะครับ สังเกตจากไม้นี้เลยนะครับถ้าไม้นี้มานะครับไม้ถัดไปเราเล่นตามเขาไพ่หน้าได้เลยนะครับพี่น้อง ทุกวันนี้นะครับต้องใจเย็นๆนะเล่นบาคาร่าเนี่ยย้ำแล้วย้ำอีกนะครับแม่งเปิดมาหกแต้มแบบนี้เปิดมานะฮะหกแต้มแบบนี้เราป๊อกเก้าสิครับมึงนี่ฮะเห็นไหมครับมาตาม step เลยพี่น้องนะครับแดงมาสามเม็ดนะครับไม้ถัดไปแม่งตัดน้ำเงินแน่นอนนะฮะอ่ะฝากเอาไว้นะครับใครอยากเล่นกับผมนะฮะยังไม่มีโต๊ะยังไม่มีกลุ่มเล่นนะครับอยากมาตามอยากมาลุยนะฮะยิ่งเขาให้ช่วงนี้แม่งต้องบอกว่าเหียกจริงๆนะฮะใครอยากเล่นกับผมอยากมาตามในกลุ่มผมนะครับแอด ไอ ดี ไลน์ผมมาเลยแอดเฮียนบนะจ๊ะหรือกดตามลิงก์ด้านล่างนะครับเดี๋ยวเรามาดูห้องสามอีกแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาดูไม้นี้นะครับตามที่ผมบอกไม้นะครับว่ามันจะตัดขึ้นสีน้ำเงินนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับก่อนที่เราจะลากันไปวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับพี่น้องเรามาดูนะครับไม้ถัดไปนะครับของโต๊ะหมายเลขสามห้องเดิมนะครับโบะเชะนะฮะขึ้นตามกราฟให้นะครับเห็นไหมฮะฝากเอาไว้นะครับนะว่าเล่นบาคาร่านะครับมีได้มีเสียนะครับแต่ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเกิดจากตัวคุณนะฮะชอบคลิปนี้กดไลค์นะครับถ้าใช่นะฮะกดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้าสวัสดีครับ